อันนี้เป็น ขี้วัวนะครับ แช่ไว้เมื่อคืน ใส่ไปกระสอบครึ่ง นะครับ จริงๆกระสอบหนึ่งมันก็ไม่เต็มกระสอบนะครับก็มีประมาณ ครึ่งกระสอบ นะครับ ในหนึ่งกระสอบมีแค่ครึ่งกระสอบ ใส่ในนี้ไปกระสอบครึ่งก็อยู่ประมาณเกือบเกือบกระสอบนะครับ ตอนนี้ก็ระบายน้ำออก ที่ไม่ได้ล้างบ่อนี่มานานมากวันนี้ก็จะ ล้างบ่อดูนะครับ เช็คดูว่ามีแม่ไข่หรือเปล่า ในบ่อก็ยังใสอยู่นะครับ ระดับน้ำลดลงไปค่อนข้างมากเลยทีเดียว ปลาหางนกยูงก็ ขยายพันธุ์โตขึ้นมาหลายตัวเหมือนกัน ก็ได้พ่อพันธุ์3ตัวแม่พันธุ์3ตัวเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ดูแล้วเช็คดูแล้วแม่ไข่ไม่มีนะครับมีตัวหนึ่ง มีไข่เหมือนกันแต่น่าจะเป็นไข่เสียนะครับมีแค่ไม่กี่ฟอง ผมคงต้อง สางเอาไข่ออกนะครับแล้วก็ ล้างบ่อเสร็จแล้วก็จะปล่อยลงไป ทิ้งไว้ให้ผสมพันธุ์กันใหม่นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้แม่ไข่นะครับ เดี๋ยวลองดูตัวที่ ไข่เสียนะครับ เดี๋ยวผมลองหาดูกันตัวไหน ตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ไข่มีแค่ไม่กี่ฟอง ผมก็ไม่รู้ว่ากุ้งสลัดไข่ด้วยนะครับเพราะว่ามี คนมาเปิดดูนะครับ จริงๆบ่อพ่อแม่พันธุ์ คนเลี้ยงนี่จะรู้ว่า กุ้งไม่ควรถูกรบกวนนะครับ ไม่ควรเอาไฟไปส่องถ้าเกิดกุ้งมีไข่แล้ว มีคนมารบกวน เอาไฟไปส่อง ทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัย กุ้งก็จะสามารถสลัดไข่ได้นะครับ ซึ่งบ่อนี้มีคนไปเปิดดูบ่อผมโดยที่ ไม่บอกก่อนนะครับ ผมก็เลย ห้ามไม่ทันว่า บ่อนี้ห้ามเปิดดู เพราะว่าเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ อันนี้ก็สันนิษฐานนะครับว่า อาจจะเป็นไปได้ที่กุ้งสลัดไข่นะครับ หรือ ไข่อาจจะเสียอยู่แล้ว กุ้งก็เลย สลัดไข่ทิ้งหรือว่า ทำลายไข่นะครับ จนไข่เหลือแค่นี้ ซึ่งที่เหลือก็คงไม่น่าจะเป็นไข่ที่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะสางออกให้หมดแล้วก็ ล้างบ่อเสร็จก็จะปล่อยลงไป รวมกันใหม่นะครับ ก็เริ่มต้นผสมพันธุ์กันใหม่ครับ วันนี้ให้อาหารดึกนะครับ ก็แอบส่องกุ้ง สักหน่อยนะครับ กุ้งบ่อนี้น้ำไม่ได้เปลี่ยนมาประมาณ น่าจะ2 เดือนแล้วครับ อาจจะมากกว่านั้น นะครับ เพราะว่าฝนตก ตลอดน้ำ เกือบจะท่วม บ่อผ้าใบนะครับ ผมก็สูบน้ำออกไป นะครับ วันไหนฝนตกเยอะน้ำขึ้นเยอะก็สูบออกไป ก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนน้ำไปในตัว ตอนนี้ก็เลย มาลองส่องกุ้งดูครับ ตอนที่ปล่อยไปบ่อนี้อยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วถึง 1.5 นิ้วนะครับ หรือถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น 1.5 นิ้วถึง 2 นิ้วนะครับ ตอนนี้ตัวโตแล้วครับ เท่าที่ผมดูกะประมาณแล้วมีตัว 3 นิ้วและ 4 นิ้ว เยอะเลยนะครับ อันนี้ 4 นี่น่าจะ 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ด้วย นะครับ ตัวนี้ยังเล็กอยู่เลย ตัวนี้น่าจะประมาณ 3 นิ้ว ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 3 นิ้ว บวกแล้วนะครับ ถือว่าโตค่อนข้างเร็วเลย กับการเลี้ยงในบ่อผ้าใบพื้นที่กว้างๆแบบนี้นะครับ โตเร็วทีเดียว คงต้องหาเวลาว่าง ล้างบ่อแล้วนะครับ เพื่อที่จะย้ายกุ้ง คัดแยกไซส์นะครับ เลือกไซส์ขนาดที่ พอๆกัน ไปเลี้ยงรวมๆกัน ดูจากกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ ผมดูด้วยตาเปล่าผมเห็นชัดเลย ว่ากุ้ง อยู่ตรงจุดไหนนะครับ ตัวขนาดไหนนะครับ ส่วนใหญ่ค่อนข้างโตมากเลยทีเดียว ก็คงจะเป็นเร็วๆนี้นะครับ จะ ล้างบ่อนะครับ แล้วก็จัดบ่อใหม่ คัดแยกกุ้งตัวใหญ่ๆออกมาเลี้ยง ในบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ ส่วนปลาหางนกยูงที่ปล่อยไปตอนแรก รู้สึกจะปล่อยไปประมาณ4ตัว ตอนนี้กระจายอยู่เต็มบ่อเลยนะครับ มีหลายสิบตัวแล้วบางทีอาจจะมีเป็น ร้อยแล้วก็ได้ ขยายพันธุ์เร็วมากเลยนะครับ ปลาหางนกยูง